โอ้ยจริงไม่ทันเลยอ่อนคอละเกี่ยว
ทวนท่าทวนท่า
ถูกไม่ได้ท่า
<laughs> หรือฟื้นไง
แค่นี้พอไม่เป็นไรเยอะ
เออ
หมุนไปจบกลับบ้าน
เละเละผลไม้เละลูก
หกคน รอส่งของก่อน
อ๋อนั่นไงเขาสั่ง
ฮะ ไม่รู้พี่คิดถึง ง่วงอากาศมันดีไง
ใช่
มันน่านอนนะ ดีนะเมื่อวานมาไม่กลับเช้ากลับเช้าไม่ทันไม่ตื่น
มันก็จะไม่ทันนะพี่แม็กพี่แม็กเนี่ย
สวัสดีครับ
ค่ะ วางก่อนไหมลูก
วางก่อนไหมเดี๋ยวค่อยเอาขึ้น
วัยรุ่นวัยรุ่น
มาวางก่อนเดี๋ยว
โอ้ยเมื่อวันก่อนจีก็จีแบบเด็กเลย
เขาจีใช่ไหม
เห็นแกบอกอยากกินของเปรี้ยว
ลืม
เปรี้ยวอะไร
แตงโม